วันนี้มาสองวิน จะมีไหม
ก็วันนี้วันนี้มีทั้งหมดสามสามตัว
สาม
อ่าวันนี้วินสองแล้วเหลืออีกคนหนึ่งก็คือเก่งกล้า
เดี๋ยว แล้วอีกคนหนึ่งที่ตั้งใจเอาแฮตทริกเลยเหรอพี่
ได้วันนี้สามคน
โอ้โหเอาเอาพูดถึงไอ้ไอ้น้องคนนี้ก่อนเป็นไงบ้าง
ก็คนนี้ก็ต่อยผิดการผิดความคาดหมายนะ
เอาเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าคิดว่าสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ อันนี้อันนี้ในใจนะ
อ๋อในใจ
อ่าแต่ก็บอกให้น้องตั้งใจ
ครับผม
นะเพราะว่ามีอัดฉีดให้ทั้งหมดทั้งผมกับพี่มิตรก็คือเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบาทหนูโอ้
สองคนที่ถ่ายรูปตอนนี้จะมาใช้ท็อปแฟรี่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้ว
ไฟต์นี้คือไฟต์แรกกับ
ไปแรก
ครับผมแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าหนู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 
ไปถ่ายรูปกับฝรั่ง
อ่าหนูหนูหนูอ้าวเป็นไงบ้างพี่เอาดูดูฟอร์มการชกของเพชรสองเลนเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ ฝั่งนี้ก็เป็นไปตามที่เราคาดแล้วว่า
ครับ
วันนี้น่าจะชนะ
เออ
น่าจะชนะมากกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ โอ้อาชีพเท่าไหร่ครับผมพี่วันวันนี้วันนี้
นี่ก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่น
เอาไอเห็นแว่วๆว่ามีโอกาสที่จะได้ชิงร้อยสิบสองปอนด์พี่อาจถึงเวลา ถ้าเกิดได้ชิงจริงๆได้ยัง
ยังยัง คิดว่า คนนี้ก่อน
เอ้า
ให้คนนี้ก่อน
คนนี้คือ
มวยเด็ก
มวยเด็กชิง
ร้อยสอง
ชิงไว้สองที่
ก็เนี่ย
เอาที่ไทยทีวีกับราชดำเนินนี่นะ
ได้ครับ
ที่ราชดำเนินราชดำเนินร้อยห้าเอาแชมป์ไทยทีวี
แล้วก็ โค้ชก็บอก
ครับแล้วได้สอง
คนที่เป็นแชมป์อยู่เป็นทัพหน้าครับเป็นไงบ้างครับเจอทัพหน้าฝีมือเขาจะ
ก็ สู้ได้ครับ
อ่าฮะ
สู้ได้แล้วมั่นใจว่านี่น้องเขามีเข่า
ในส่วนของเพชรสองเลน
ในเขาเหนียว
อ๋อ ในส่วนของ
ตัวนี้ก็ต้องให้เขาอีกสักไฟ
ครับ
เพราะวันนี้ยังเล่นยังเล่น
อืมครับผม
อีกคนนึงใครอะครับที่อาจที่จะขึ้น
เดี๋ยวมีเก่งกล้าหรือเพชรวันชัย
เพชรวันชัยคนนี้อาจฉีดล่วงหน้าเท่าไหร่ครับ
อ่าทั้งหมดแสนสอง
แสนสองแล้วนะ
แสนสอง
ของเพชรวันชัยนะ
อ่าเพชรวันชัยไฟต์ที่แล้วอยู่กับพี่ไฟต์แรกที่ชลบุรีเนาะ
โอ้
ใช่ใช่วันนี้ก็ต่อยกับตัวเดิมวันนี้ก็อัดฉีดทั้งหมดแสนสอง
อ่ะ ครับพี่อัดเห็นว่าจะเป็นโปรโมเตอร์ที่เวทีมวยเมืองปทุมธานีวันที่สี่
ทุ่ม วันที่สี่สิงหา
รายการใหญ่มากวันนั้นอยากให้พี่ได้พูดกับแฟนมวยฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ วันที่สี่สิงหานะครับก็ชวน พี่น้องประชาชนนะครับแฟนมวยทุกท่านนะครับไปชมศึกท็อปแฟรี่ยิมนะที่เวทีมวยปทุมธานีซึ่งวันนั้นเนี่ยเรา
ครับ
มีทั้งสุดยอดมวยเด็กนะครับแล้วก็ โค้ชมวยของเมืองไทยเช่นยอดกตัญญู
เออ ครับ
นะครับก็เจอกับ ของสจสจแดนระยอง
ครับผม
อ่าซึ่ง
ศิลาชัยป่ะครับอ๋ออ๋อไอไอใครนะอ๋อเก้าล้าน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 
ต่างต่าง เก้าล้านสจแดนระยองซึ่งต่างศึกต่างสาย
อ่า
นะอันนี้ก็ได้ความ อนุเคราะห์จากป๋าชุนกับพี่เดียเกียรติเพชรแล้วก็เพชรจิตเมืองนนท์กับต้อเอ๋แล้วก็คู่รองก็เป็น
ครับผม ฮะ
เหนือธรณีจิตเมืองนนท์
ครับ
ต่อยกับมวยของศึกพลังหนุ่ม
อ่า
นะครับ
ครับค่าตั๋วเข้าชมเท่าไหร่ครับ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทน้ำมันเงินแสนชกกันค่าตั๋วแค่ไอไอค่าตั๋วแค่สองร้อยเอง
ใช่ครับ ทั้งหมดมันสิบสิบสิบห้าคู่
โอ้โหเริ่มเริ่มเมื่อไหร่ครับพี่
ตั้งแต่ตอนสิบเจ็ดนาฬิกา
ครับ
แล้วก็มีมีเปิดร้านอาหารให้ทานฟรี
อ่า
นะครับ
เอาล่ะครับขอบคุณพี่อัดครับเอ้าหนูฝากแฟนมวยติดตามหน่อยเอ้าน้อง
เอ่อ วันนี้ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งไฟต์ครับ
อ่า
ข้างหน้าจะกลับไปพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมอ่ะยินดีด้วยยินดีด้วยครับนี่วันนี้เราไปฉีดจากพี่อัดครับผม